เด้อเอาแขนนั่นละ เด้อมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญกู ขวัญตกบวกแม่ก็ได้ไปงมขวัญตกตมให้ก็ยอคอยยองคนตกห้องให้เจ้าไตขวามาเด้อมาหอดให้อย่าได้สนกอขามาหอดนาเจ้าอย่าสนกอเข่ามาหอดหุ่มไม่เจ้าจะถอดจริงนอน ให้มาค้อนๆเจ้าอย่าตกสถานให้ขึ้นสู่บ้านเฮียนตนเด้อเฮียนมนคูนเฮียนหอใหญ่กว้างกว้างใหญ่ฟังพายมีทั้งหมันลายส่วนเสียหักเจ้าปันแตงแพงเจ้าปันไข่เด้อไม่ก่อนสันแม่กับบ่ได้ตีไม่ก่อนฮีพ่อแม่กับบ่ได้ฟาดฝูงพี่น้องบ่ได้นายแหนงสร้างมาเด้อควันเอ้ยควันกู มากินข้าวดอมอามากินปลาดอมปูเด้อให้เจ้ามาอยู่น้ำพี่น้องวงศา คนตกอย่าสะดุ้งไปหน้าฟ้าห้องอย่าสะดุ้งไปไกลเด้อเดียนเขาใส่แจงต้องให้ขึ้นมาอยู่ห้องเฮียนกวางลาดอุ่นพี่เด้อบัดนี้มาเด้อคนเอ้ยคนกู บัดนี้อา